เอ้ยแอบมีกิ๊กตรงไหนบอกพระอาจารย์ดิเดี๋ยวไปขอให้ <laughs> เดี๋ยวไปขอให้เดี๋ยวเป็นพ่อสื่อให้ โอเคป่ะได้ FC แห่ขันหมากไปขอเลย ชอบสาวคนไหน
อยากได้เมียเหรอวะมาอ่อนอาจารย์
อืม เอออยากได้เมียหรือเปล่าฮะ
แต่มันเข้าไปนอนได้ก็คือจิดีเนาะเวลาเขาไปห้องเนาะเราเข้าไปนอนเนี่ย
นี่ของนี่มันเข้าไปบ่อย
เออ
เปิดไปก็เข้าไปนั่งกินนมกินขนมใช่กินอิ่มแล้วก็ออกมา
เออกำลังนอนกำลังรับได้สัก อื้อหือยังไม่ยี่สิบนาที <laughs> เน่งบอกมาแล้วต้องลุกเลย เดี๋ยวกลับ
อาจารย์ว่าจอมากก็เรียกไปเด้อ
เดี๋ยวไปนู่นแล้วมันไม่ได้ถ่ายแล้วมันมันไม่มีภาพเราไงแต่ทำให้ภาพเราเนี่ยโอเค
อ่า ถ่ายเก็บไว้แล้ว FC ตามมา <laughs> ตามมาไม่ว่าโทรหาด้วย
นั่นเลยโอ้โอ้ยเว้ยจอไปไหนจอกลับมายังอยู่นั่นแหละโอ้ยว่าตาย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 อ่ะเปลี่ยนกันเอาพี่หัดบ้างเอาเออไปเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
เกาเลยไม่ทำอะไรหรอก
อ่านี่เอ้ยเดี๋ยวอุ้มกลับ
ทะเลาะกับสวนธรรม
สวนธรรมด้วยเออบอกไปด้วยสวนธรรมด้วยกันนะอย่างเงี้ย
เอ้ยวาสนาเรางวดนี้เด้อจ๋อเอ้ยไม่เคยได้จับไข่จ๋อ
อืม
FC ก็เขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้กินแต่ของดีๆเว้ย
อืม
เนาะอู้ดู
ไป
อืมมันเป็นบั๊กเลยเนาะตรงนี้เนาะโอ้นั่นเนาะ
อืม
ตรงนี้ไม่มีคน
วันนั้นเกาเกาอยู่จับพริกแรงนิดหนึ่งแห่ใส่
เหรอ
หมูไม่ถูกใจ
อาจจะพลิกอย่างเงี้ยแหละพอพลิกปุ๊บบางทีก็เฉยนะแต่บางทีเนี่ยโอ
เน่งเน่ง เน่งถ่ายลง้พี่จะวิดีโอผมดิ
อืม
เออได้ไปเก็บเป็นที่ระลึกเลยนานๆได้มาเยี่ยมมาจ๋อสักที
เป็นเป็นเป็นภาพ ถ่ายภาพก่อนนะถ่ายภาพก่อนเสร็จปุ๊บก็เป็นคลิป
อืม
ลงไหนนะ
อืม
บอกมาหาเพื่อนครับ
หาเพื่อนครับมาโอ้โหยอุตส่าห์เสียค่าเดินทางมาตั้งไกลมาจากบุรีรัมย์นะ มาถึงสระบุรีนะ ได้มาได้ลูกประจ๋อนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะน่าจ๋อเนาะกินขนมดิเอ้ยได้แต่เห็นอยู่แต่ในภาพแต่ว่า
อืม
แต่ว่าไม่ได้มาสัมผัสอย่างนี้ไข่ก็ใหญ่ด้วยโอ้ยดูดิ
อืม
จะอ่อนไข่ลิง
ไข่เป็นรอนเป็นรอนเลย
ใหญ่แต่ไข่นี่เอง
ดูดิพุงก็ยุ่ยอะ
จะเจียวนิดนึง
ดูพุงก็ดู
แต่จอบอกว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่เป็นไร
เออเนาะมันก็น่าอุ้มน่านั่นเนาะ
นั่นเลยเนี่ยขนมนะเว้ยก็จะวางไว้ก็ไปวางนะถือหนีไป
เออ
โอ้ย
แต่ว่าพูดจริงๆมันก็น่าอุ้มน่าอะไรได้เนาะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่นั่นน่ะ
กำลังเริ่มไว้ใจ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเขาเนาะ
คือว่าเออ
มาอยู่แล้วอบอุ่น
อืม
โอ้
อืม
ปปันเลี้ยงหมาเลี้ยงไอ้ตัวหนึ่งเลยเด็กเองก็สนุก
ใช่เราเราเลี้ยงอะไรมันก็รักจริงว่าแล้วเราก็รักเนาะเรามันก็อยากความผูกพันเนาะอย่าจับขนมมันเมื่อกี้เนี่ยมันอย่ารู้อีกหวงเนาะหวงแต่ไม่กินเว้ยฮะกินอยู่พุงกลางแล้วนี่จะจับอาบน้ำได้ก็จะดีเนาะ
อืม
อืมอืม
แต่ตัวมันไม่มีเห็บไม่มีอะไรเลยนะ
โอ้ ย ดูดูดูหางมันนะโอ้โห
หางงามนะ ใหญ่ลำใหญ่เนาะ
อืมมันหางล้วนๆเลยเลยนะขนแค่ปกนั่นเฉยๆนี่นะ
เหรอ
คนบางๆ
หนาตึบมาแล้ว
อืมสำแขนเองเลยนะอ๋อไอหางงัวเนาะไอหางลิงเนาะก็ต้มซุปหางลิง <laughs> กินหมดผัดเลยอย่างงี้เนาะเน่งได้หางหนึ่งเนี่ยโว้โอ้โหกินได้หลายวันนะอ่าเอา
หางหนึ่ง หางหนึ่งกับตัว
เอาเอาบิดละเอา
โอ
เปลี่ยนท่า
เอาเปลี่ยน
เออเปลี่ยนท่า
เนาะ
ท่า
เอ้ยหันตูดให้เอา
อยากลูบหางดีนะ
เออ อันเดียวอย่าลูบหาลูบตูดลูบไข่
หันให้เลย
เออ หันให้เลยคนนี้โอ้ยในการบิด
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าเนาะโอ
บิดเปลี่ยน้ท่าให้ซะเลย
โอ้โหดูหางเขาดู
จอยจอ
โอ้หางงัวยังอายเลยนะ
กลมดิงเนาะ
ดูว่างืดสำแขะนี่เลยเนาะหาง
อย่าหยุดเกานานนะหยุดเกาเดี๋ยวคันทันทีเลยนะจะบอก
นะไม่ยอมปล่อยเลยล่ะขนมเว้ยโอ้ไม่น่าให้มันถือเลยมันบาปเว้ยเมื่อยวะ
หวงเลยนะ
แต่ได้ถือละเออของเราเลยแหละอืม
มันกินไหมเนี่ย
มันชอบ
ไม่กินแต่ถ้าถึงมือแล้ว อย่าอย่าแตะ ของข้าใครอย่าแตะเลยเลย
อุ้ยมีหัวนมด้วย เอ้ยวาสนาได้จับหัวนมจ๋อเว้ย จับหมดแล้ว เอ้ย ใครไม่เคยได้จับก็ได้จับแล้วที่นี่
อยากเป็นวาสนาที่ได้อุ้มปะล่ะลองเลย
นะ เออ
เออลองอุ้มมาดิ
ดูท่าไหนที่นี่
ลองเลย
เออ
มีเขียวแล้ว
ลองไหม
จากผ้า
เหลือเขียวเดียว
จ๋อ
ป่านะ